สวัสดีค่ะ รายการคุยกับคนวงในหรือว่า In Focus ในวันนี้นะคะ เราจะไปพูดคุยกันถึงเรื่องของปัญหาจราจรนะคะ ที่ในพื้นที่สภ.รัตนทิเบศร์นะคะ ในเส้นทั้งงามวงวานพงเพชรแครายรัตนทิเบศร์ที่เข้ามาเยอะมาก รถที่เข้ามาจากในเส้นทางนี้เยอะมากแล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีวิธีการในการแก้ไขปัญหานี้อย่างไร วันนี้เราจะพูดคุยกับท่านผู้กำกับนะคะสภ.รัตนทิเบศร์พันตำรวจเอกธนะเมศวิจิตรจริยาค่ะ แล้วก็ท่านสารวัตรจราจรพันตำรวจโทสุรสิทธิ์เขียวอ่อนด้วยนะคะ ทั้งสองท่านมาพูดคุยกับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ ทั้งสองท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
ขอบคุณที่ สละเวลามาพูดคุยเล่าให้เราฟัง เพราะว่าที่อื่นๆนั้นมีปัญหาเหมือนกันเนี่ยก็อาจจะได้นำไปใช้บ้าง โครงการที่ว่านี่พูดถึงเป็นทีมอาสาจราจรที่ท่านผู้กำกับได้เรียกว่า create ขึ้นมาใช่ไหมคะในการแก้ปัญหา มีแนวคิดยังไงทำไมถึงได้คิดในเรื่องนี้ขึ้นมาคะท่านผู้กำกับคะถามท่านผู้กำกับก่อน
ครับก็สืบเนื่องมาจากผมมารับตำแหน่งเมื่อวันที่1 กุมภาที่ผ่านมาครับ
ค่ะ
ก็คิดแล้วก็ดูประเมิน กำลังคน แล้วก็อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะอำนวยการจราจรเนี่ยเรารู้แล้วว่าตอนนี้เราขาดแคลนทั้งกำลังคนเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็อุปกรณ์
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลย เกิดโครงการนี้ขึ้นมาชื่อว่าโครงการภาคีเครือข่ายอาสาจราจรของสภ.รัตนาธิเบศร์นะครับก็ได้รับดำริมาจากท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
อืม
1ว่า
ค่ะ
ช่วยบรรเทา เบาบางการจราจรเส้นรัตนาธิเบศร์ให้หน่อย เป็นภารกิจที่ผมได้รับมอบหมายมาก็
อืม ค่ะ
นำผู้การว่าเราจะจัดโครงการนี้ขึ้นมาโดยหาแนวร่วมเป็นภาคีเครือข่ายก็เป็นหน่วยงานของรัฐหรือว่าองค์กรเอกชนห้างร้านต่างๆที่มีเจ้าหน้าที่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
พอที่จะให้เรามาร่วมจอยเป็นอาสาจราจรให้เราได้ครับโครงการเฟสแรกเนี่ยผมเริ่มวันที่
อืม ค่ะ
25 มีนาคมที่ผ่านมาก็มีเจ้าหน้าที่ของทางสำนักงานปปช.แล้วก็ทางห้างพันทิพย์มาร่วมโครงการก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นภาคทฤษฎีก่อน
อืม
เราจะ ให้คำแนะนำแล้วก็อบรมเรื่องข้อกฎหมายจราจรต่างๆพอช่วงบ่ายเสร็จก็จะมีการ
อืม
เทรนนิ่ง
อืม
ภาคปฏิบัติโดยให้ที่จราจรนำโดย
ค่ะ
เนี่ย ท่านสารวัตรสุรสิทธิ์เนี่ยครับ
ค่ะ
มาเทรนแล้วก็แนะนำ
อืม
ว่าทำยังไงเวลาจะต้องโบกรถห้ามรถ
อืม
บังคับรถยังไง
ค่ะ
ซึ่งภาคีเครือข่ายของเราเนี่ยมีหน้าที่ในการอำนวยการจราจรอย่างเดียวจะไม่มีอำนาจในการที่จะไป ใช้มาตรการทางกฎหมาย
อืมแค่อำนวยการจราจรค่ะ
ก็เน้นเรื่ องอำนวยการจราจรช่วงชั่วโมงเร่งด่วนครับ
ค่ะอ๋อเฉพาะช่วงเร่งด่วนด้วยอืม
ช่วงเช้าช่วง ใช่ครับ
ค่ะ
เน้นช่วงเร่งด่วนครับ
ผู้กำกับคะธรรมดานี่เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนี่ที่สภ.รัตนทิเบศร์มีกี่นายคะ
มีประมาณ 20 นายครับรวมเจ้าหน้าที่ตำรวจธุรการของฝ่ายจราจรด้วยนะครับ
ประมาณ อ๋อค่ะแล้วเวลาลงพื้นที่จริงก็จะไม่เหลือไม่ถึง20นายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วต้องมีผลัดเวรด้วยใช่ไหมคะในเอาเป็นว่าช่วงหนึ่งอย่างสมมุติช่วงเช้าเนี่ยได้กี่นาย
ประมาณ 15 นายครับ
อืม15นายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มีหลายจุดเลยที่ต้องการเจ้าหน้าที่ทีนี้ โครงการแรกที่เรามาเป็นอาสาจราจรเนี่ยนะคะ รับมากี่คนคะในเบื้องต้นที่ทำงานกันเนี่ยค่ะ
เฟสแรกเนี่ยมีภาคีเครือข่ายของเราเนี่ย40 นายทุกนายเนี่ยได้รับการแต่งตั้งโดยผมเลยให้เป็นอาสาจราจรแล้วก็เรามีใบประกาศมอบให้ว่าคุณได้ผ่านการอบรม
อืม อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เนี่ยต้องอบรมถ้าจะ ปีต่อปีปีหน้าจะมาเป็นก็ต้องมาอบรมอีกทีหนึ่ง
ค่ะ มาอบรมใหม่อ๋อ
ใช่ครับ
ค่ะ
เพื่อทบทวนครับ
อืมและในการอบรมใช้เวลานานแค่ไหนคะท่านผู้กำกับคะ
1 วันครับ
1วันอืม
ช่วงเช้า ช่วงบ่ายก็จบเลย ครับใช้เวลาไม่นานครับเพราะว่า
อ๋อค่ะ
วิธีการเนี่ย
ค่ะ
เวลาลงพื้นที่ปฏิบัติจริงๆเนี่ยเราจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจราจรเนี่ย
ค่ะ
ไปเป็นพี่เลี้ยงก่อน
ประกบก่อนอ๋อ
พอเป็นพี่เลี้ยงเขาเริ่มรู้แล้วว่าต้องทำยังไงต้องโบกรถยังไงต้องอำนวยการจราจรยังไงเขาก็จะเริ่มคล่องตัวขึ้นฮะก็จะมีจราจรพี่เลี้ยงไปช่วยดูแลครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือตั้งแต่มีนาคมมาแล้วพฤษภาใช่ไหมคะมีนาพฤษภาก็ใช้เวลาหลายวันแล้วเขาได้ลงมาช่วยทุกวันเลยไหมคะหรือว่ามีการผลัดเปลี่ยนกันยังไงคะ
ครับ อันนี้จะเป็นการจัดตารางของทางหน่วยงานของเขาเอง คือทางปปช.
อืม
เองหรือว่าห้างพันทิพย์เองเนี่ยเขาก็ส่งพวก
ค่ะ
พี่ๆภาคีเครือข่ายอาสาจราจรของเราเนี่ยมาลง ริมฟุตบาทบ้างในถนนบ้างเพื่อที่จะโบกอำนวยการจราจร
อืม ค่ะ
ก็การจัดเวรนะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของต้นสังกัดเขาเลยครับ
อืมค่ะก็เรียกว่าคนที่ได้ไปอบรมแล้วเนี่ยแล้วแต่ต้นสังกัดเขาจะจัดว่ามาช่วงเช้าช่วงบ่ายเราไม่ได้ระบุว่าจะต้องมีกี่คนในช่วงไหนเวลายังไงใช่ไหมคะหรือว่ามีแนะขอไปบ้างว่าช่วงเช้านะขอสักตรงจุดนี้จุดนี้เรามี
ครับ ใช่
mark จุดไว้ไหมคะ
ส่วนใหญ่เนี่ย ผมเชื่อว่าในโซนที่เขาดูแลรับผิดชอบเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าปัญหาคือตรงไหน
ค่ะ อืม
เรามีจราจรเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรเนี่ยไปช่วยดูแลความเรียบร้อยแล้วก็ ดูว่าการทำงานเขาเป็นยังไง
ค่ะ
ก็โอเคเขาโอเคเราปล่อยได้เลย ฮะ
อืมอืมค่ะ
ก็จะมีแวะเวียนไปหาไปเยี่ยมเยียนไปพูดคุยบ้างครับ
<chuckles> ไปตรวจสอบจุดที่มีอาสาเราไปลงด้วยอย่างงั้นใช่ไหมคะ
ครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่หน้าบริเวณที่ทำการของ
ที่ทำงานเขาอืมค่ะๆแล้วมีเสียงตอบรับยังไงบ้างกับคนที่ผ่านในจุดที่มีอาสาจราจรของเราเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ เกี่ยว
แม้ปัญหาการจราจรน่ะจะหนาแน่นนะครับแต่เมื่อประชาชนเห็นเจ้าหน้าที่จราจรช่วยกันโบกรถ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็สร้างความ สบายใจแล้วก็มั่นใจเชื่อมั่นว่าการจราจรเนี่ย
อืม ค่ะ
จะคลี่คลาย ในเวลาไม่ช้าเจ้าหน้าที่
อืม
อาสาทุกนายพร้อมกับตำรวจเนี่ยช่วยกันอย่างเต็มที่แล้วก็ประชาชนก็เกิดความอุ่นใจครับ
ค่ะ อืมค่ะอันนี้คือลักษณะของอาสาก็จะมีเสื้อสะท้อนแสงให้ใส่เขียนอย่างงี้เลยใช่ไหมคะอาสาจราจรของสภ.
ใช่ ใช่
รัตนทิเบศร์อืม
มีรูปแบบของมีระเบียบอยู่ในการเป็นอาสาเนี่ยต้องมีเสื้อสะท้อนแสงแล้วก็ระบุ
อืม ค่ะ
เป็นอาสาจราจรของสภ.รัตนาธิเบศร์ครับ
อืมค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็เรียกว่าให้เห็นชัดเจนว่ามีหน้าที่ที่นอกเหนือจากแค่รปภซึ่งบางทีคนที่ผ่านในเส้นทางอาจจะบอกอ้าวมีรปภของที่นี่มาคอยกั้นรถแต่จริงๆแล้วถ้ามีสัญลักษณ์นี้ก็คือเป็นอาสาจราจรซึ่งไม่ใช่ให้บริการเฉพาะหน่วยงานนั้นอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับคือทุกคนที่มาร่วมโครงการเนี่ยอย่างแรกคือจิตอาสา
อืม ค่ะ อืม
จิตอาสาที่จะช่วยสังคม ช่วยสาธารณะ
ค่ะ
เพื่อที่จะการจราจรเริ่มต้นแรกเริ่มเดิมทีเกิดจากอะไรเกิดจากความรู้สึกอยากจะมีส่วนร่วมกับสังคมอยากช่วยเหลือสังคมอย่างเจ้าหน้าที่ของห้างพันทิพย์ก็ดี
อืม ค่ะ ค่ะ
ทางผู้บริหารของห้างก็มาคุยกับผมเลยบอกว่า
ค่ะ
เขามีจิตอาสาอยากจะมาช่วยเหลือสังคมเพราะว่าเขาอยู่ในืพื้นที่เนี้ยทำยังไงก็ได้แล้วรถบริเวณข้างหน้าห้างเขาก็
อ ม
มีปัญหา
อืม
ทำยังไงเรามาช่วยกันคิดหาแนวร่วมผมก็เลยมีโครงการนี้ขึ้นมาครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะก็ด้วยเสียงเรียกร้องจากคนในพื้นที่ด้วยแล้วอย่างงี้โอกาสที่จะเปิดให้สำหรับที่อื่นๆที่อยากจะเป็นจิตอาสาซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่ในบริเวณอันนี้คือหมายถึงว่าทั้งสองที่นี่อยู่ในบริเวณริมถนนแต่ถ้าเป็น
ครับ
ส่วนอื่นหรือว่าเป็นคนธรรมดาที่ทำงานที่อื่นแต่ว่าเวลาว่างอยากจะมาร่วมอย่างงี้ล่ะคะท่านผู้กำกับคะ
มีครับตอนนี้มีอยู่แล้ว2ท่าน ที่
อืม
ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ไม่เป็นอะไรเลยแต่ว่าอันนี้คือจิตอาสาจริงๆ
อ๋อ ค่ะๆ
ที่มาช่วยงานเรา มีเพิ่มมาอีก2 ท่านครับแล้วเดี๋ยวผมกำลังจะเปิดเฟส2ก็กำลังประสานทาง
อืม อ๋อ ค่ะ
โรงพยาบาลนนทเวชที่อยู่เส้นงามวงวานนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
ห้างเดอะมอลล์งามวงวานเพื่อที่
อืม
จะทำโครงการเฟส2ละเฟส2เนี่ยอาจจะเพิ่มความดีกรีความเข้มข้นความเข้มแข็ง
อืม อืม
เพื่อที่มาช่วยกัน ครับมาช่วยเป็นภาคีเครือข่ายอาสาจราจรของสภ.รัตนาธิเบศร์ครับ
อืม ค่ะทีนี้มาถามด้านการปฏิบัติหน้าที่บ้างค่ะสารวัตรจราจรนี่ที่ลงไปดูลงไปให้กำลังใจในตามที่ต่างๆพบว่ามีปัญหาในการปฏิบัติงานบ้างไหมคะท่านสารวัตรคะ
แรกๆยังมีปัญหานะครับเพราะว่า
อืม
อาสาจราจรก็ยังไม่มีความกล้าเท่าไหร่แต่ว่าเราก็ต้องเริ่มฝึกกันไป
อ๋อ ค่ะ
มี ตำรวจจราจรเป็นพี่เลี้ยงด้วยณปัจจุบันนี้เริ่มกล้าแล้วครับกล้าที่จะโบกรถกล้า
อืม <chuckles>
มีความมั่นใจขึ้นนะครับ
อืมค่ะเพราะตอนแรกเขายังไม่ได้คิดว่าเขาจะไปมีสิทธิ์ที่จะห้ามจะหยุดจะอะไรอย่างงั้นใช่ไหมคะก็เลยอาจจะทำให้ไม่คล่องตัว
ใช่
ปัญหานี้ก็แก้ได้ด้วยระยะเวลาให้ผ่านพ้นไปสักหน่อยเขาก็จะดีขึ้นอืม
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะค่ะ
ให้มั่นใจให้เขาใจเพิ่มขึ้นครับ
นอก ค่ะ ค่ะแล้ว เรื่องของปัญหาจราจรดูแล้วภาพรวมมันดีขึ้นจริงๆด้วยเลยไหมคะ
ที่เห็นได้ชัดนะครับปัญหารถเสียที่เสียริมถนนนะครับจะมีเจ้าหน้าที่เข้าถึงเหตุนี้ได้ไวกว่าเดิมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือเหมือนมีคนช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกแรงหนึ่งในการดูเรื่องเหตุรถเสียรถชนเนี่ยครับ
อืม อืม ค่ะอ๋อค่ะ
ทำให้ ปัญหาการจราจรติดขัดที่เกิดจากรถเสียรถชนเนี่ยหมดไปครับ
อืมค่ะ แล้ว
ก็คือช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับ
เป็นหูเป็นตาอืม
ทางเราด้วยฮะ
ค่ะ
นอกจากช่วยอำนวยการจราจรเนี่ยก็เป็นเครือข่ายเป็นหูเป็นตามีเหตุ รถเสีย
อืม
รถชนเขาก็จะมีการติดต่อแจ้งเรามา นอกจากนี้ก็ยังมีเป็นหูเป็นตาในเรื่องอื่นด้วยช่วยเหลือทางคือเขาช่วยเราได้หลายอย่างจริงๆครับ
อืม อ๋อ อืมค่ะ
ครับ
ค่ะก็เรียกว่าเป็นบทบาทของอาสาที่ให้ความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจในทุกเรื่องโดยเฉพาะเน้นในเรื่องจราจรก่อนแล้วก็ในเรื่องอื่นๆที่อาจจะช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือมีเคสอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นบ้างไหมคะที่เป็นตัวอย่างว่าอาสาเรานี่ช่วยเราได้เยอะอย่างเงี้ยค่ะ
คือ จริงๆอ่ะมันก็มี เรื่องแต่ว่า ขอเอาไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่า
อ๋อ
พูดออกอากาศไม่ดีครับแต่ว่า
อ๋อโอเคได้ๆๆ
ก็มี การร่วมมือกันอยู่ครับ
ค่ะค่ะและนี่ถ้าสมมุติว่าในพื้นที่อื่นๆอยากจะนำไปใช้นี่ท่านผู้กำกับแนะนำ การเริ่มต้น ที่จะมีโครงการแบบนี้ทำยังไงได้บ้างคะ
นี่แหละครับสำคัญคือเราต้องเข้าไปหาแนวร่วมหาภาคีเครือข่ายของเราให้ได้ก่อน
อืม ค่ะ
ว่า สถานที่ไหน
ค่ะ
ที่หน่วยงานไหนที่พร้อม
อืม
ที่มีเจ้าหน้าที่พร้อมที่จะมาช่วย
ค่ะ
เหลือสังคมมีจิตอาสาที่จะเป็นอาสาเนี่ยเราต้องคุย
ค่ะ
อย่างปปชเนี่ยผมก็คุยกับทางผู้บริหาร
ค่ะ
ก็มี ท่านผู้ใหญ่ของปปชลงมาคุยเพื่อที่หาแนวทางเนี้ย
อืม ค่ะ
ต้องไปคุยปุ๊บเราก็ได้
อืม
แนวทางแล้วว่าเราจะทำยังไงกันดี
อืม
ก็ต้องมีการพูดคุยก่อนครับ ว่าทำยังไงได้บ้างเกี่ยวกับเอาเจ้าหน้าที่ของเขามาช่วยงาน
อืม
อาสาจราจรของเราครับ
เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นก่อนใช่ไหมคะแล้วค่อย
เริ่มต้น ต้องมีการพูดคุย
ขยายค่ะและในการสื่อสาร ของสภ.เองกับประชาชนในพื้นที่เนี่ยเรามีช่องทางไหนบ้างในการที่สื่อสารกับประชาชนไหมคะ
มีช่องทาง LINE Official อยู่แล้วครับ
อืม
เวลาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจลงชุมชนต่างๆก็จะมี
ค่ะ
ใบแผ่นปิดเดี๋ยวขออนุญาตนะเขียวหยิบใบปิดนี้ให้พี่หน่อย
<chuckles>
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอันนั้นแหละครับหยิบมาเลย เนี่ยฮะขอโทษนะ
อ๋ออ๋อค่ะเป็น
เราก็จะมีอย่างเงี้ย จะเป็น QR
LINE Official เลยอืม
code นะ ใช่ครับเป็น LINE Official ของโรงพักเลยก็คือง่ายๆสแกนครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
สแกนปุ๊บ มีช่องทางในการติดต่อกับเจ้าหน้าที่โดยตรงแล้วเรามีแอดมินตลอด
ค่ะ
24 ชั่วโมง
อืม
รับข่าวสารรับแจ้งเหตุ
โอ้อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมาก
ทุกอย่าง ครับ
เรียกว่าถึงคนในพื้นที่จริงๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้มีสมาชิกอยู่เยอะไหมคะท่านผู้กำกับคะ
ประมาณสัก 2,000 กว่าครับ
อ๋อเพิ่งเริ่มไหมคะเพิ่งเริ่มต้น
ใช่ครับใช่ครับก็พยายามจะหาแนวร่วม
อืม
ไม่ว่าจะเป็น
อืม
ใครก็ตามที่สนใจที่จะเป็นแนวร่วมเป็นภาคีกับเราเนี่ย add ไลน์มาเลย
ค่ะ
เราก็จะมีแอดมินคอยตอบคอยให้ข้อมูลให้คำแนะนำรับแจ้งเหตุทุกเรื่องครับ
อ๋อ อืม ค่ะ อ๋อดี
ทุกงาน จราจรงานอาชญากรรมอะไรเรานี่ครับผ่านช่องทางนี้เลยครับ
สุดยอดเลยนะคะเดี๋ยวขึ้นให้ในช่วงท้ายค่ะท่านผู้กำกับค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากที่มาเล่าเรื่องราวดีๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางสภ.รัตนทิเบศร์ทำเรื่องของทั้งจราจรแล้วก็เรื่องที่จะดูแลความเรียบสงบเรียบร้อยในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้กำกับมากๆค่ะที่สละเวลามาเล่าให้ฟังนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ที่อยากจะขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ครับ
นั่นก็เป็นอีกโครงการดีๆนะคะที่ทางสภ.รัตนทิเบศร์ได้ริเริ่มขึ้นซึ่งอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นเองในโครงการแรกแล้วหวังว่าคงจะมีโครงการต่อๆไปแล้วก็จะมีอาสาที่จะเพิ่มขึ้นแล้วก็ช่วยทำให้ปัญหาการจราจรในเส้นทางนี้ซึ่งนับวันเนี่ยรถก็จะเยอะมากขึ้นเพราะคนก็ย้ายออกไปอยู่ด้านนอกแล้วก็มุ่งหน้าผ่านเส้นทางนี้เพื่อเข้าเมืองมานะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เราก็คงต้องติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทางสภ.รัตนทิเบศร์ค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ